ว่าขุมกำลังนักเตะวันนี้มีใครบ้าง
นะฮะแล้วก็
แล้วก็ชุดแข่งใหม่แอบเห็นแล้ว
นอกจากเปิดตัวนะครับมีชุดแข่งใหม่และแอบกระซิบนิดนึง
ว่า
มีเซอร์ไพรส์
นี่
ซึ่งยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนนักข่าวอาจจะรู้วันนี้วันแรก
วันแรกแฟนบอลที่อยู่
นะครับเพราะฉะนั้นต้องอยู่จนจบ
ที่นี่ก็จะได้รู้พร้อมกัน
เป็นปีที่รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่มีโอกาสได้ยืนตรงนี้ได้พูดถึงการเปิดฤดูกาลใหม่ 2020 ของเราในปีนี้นะครับ อย่างที่ เราเป็นมาตลอดนะครับเราจะมี สโลแกนแต่ละปีมี motto ของสโมสรเพื่อต้องการให้รู้ว่าเป้าหมายในสโมสรจะอยู่ณจุดไหนเราต้องการทำอะไรเพื่อให้กับการฟุตบอลและก็เพื่อผลการแข่งขันของเรานะครับปีนี้แคมเปญที่สโมสร ได้เลือกใช้ขึ้นมานะครับก็คือ Redvolution นะครับพลิกโฉมกิเลนพันธุ์ใหม่ นะครับในความหมายของพลิกโฉมกิเลนพันธุ์ใหม่ Redvolution เนี่ยหมายความว่า เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดนับจากนี้ จะถูกอัปเกรดใหม่ นะครับปรับโฉมใหม่ปรับแผนการทำทีมใหม่ นะครับภายใต้ของกุนซือที่อยู่กับสโมสรเป็นฤดูกาลที่ 2 เราเชื่อมั่นในตัวอเล็กซานเดอร์กามา นะครับผู้ซึ่งคว้าแชมป์มาหลายต่อหลายครั้งถือว่าตอนนี้เขาได้ร่วมกับสโมสรได้สานต่อแผนในการสร้างทีมใหม่ นะครับประกอบไปด้วยนักเตะที่มีประสบการณ์สูงของสโมสร นะครับแกนหลักของสโมสรยังคงอยู่ มีผู้เล่นต่างชาติหน้าใหม่ ซึ่งอยู่ในช่วงวัยที่ มีพลังที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับที่จะยกระดับ career ของเขาแล้วก็รวมไปถึงผู้เล่นที่จากระบบ Academy ของเราที่เราเชื่อมั่นว่าเราคือสโมสรที่มี Academy อันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับสร้างผลผลิต คว้าแชมป์มาแล้วมากมายนะครับซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยพร้อมแล้วในวันนี้ที่จะก้าวไปสู่ทีมชุดของชุดใหญ่ของสโมสร นะครับอยากให้ แฟนคลับทุกท่านนะครับผู้สนับสนุนเชื่อมั่น ในเป้าหมายของเราในปีนี้นะครับเราจะเป็นทีมที่ สร้างเซอร์ไพรส์ได้อย่างแน่นอนในการแข่งขันทั้งโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับโตโยต้าลีกคัพแล้วก็ช้างเอฟเอคัพ นะครับซึ่งการแข่งขันใน3ฤดูกาล3การแข่งขันเนี่ยจะเป็นเป้าหมายหลักของเรานะครับ เป็นการสานต่อความสำเร็จกับลีโอ pre-season ที่เราเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ นะครับซึ่งแล้ว นะครับอย่างที่เมื่อกี้ทางพิธีกรได้พูดไปว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเรา ไม่หยุดเสริมทัพแม้กระทั่งวัน deadline นะครับซึ่งจะมีโอกาสได้เจอผู้เล่นใหม่ของเรา นะครับแล้วก็นอกเหนือจากมิติ ที่ได้พูดถึงเรื่องการทำทีมแล้วนะครับเราจะเห็นอีกมาตรฐานหนึ่งของสโมสรนะครับว่าวันนี้ Siamsport ซึ่งถือบริษัทแม่ของ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ย มีการร่วมมือกับทองไทยการทอนะครับ ซึ่งใช้ประสบการณ์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยร่วมผลิตแบรนด์เสื้อการแข่งขันใหม่ นะครับภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า ชูดนะครับเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นจาก Presentation นะครับถามว่าเรามั่นใจแค่ไหน นะครับเรามั่นใจในศักยภาพของทองไทย เรามั่นใจของแนวทางการบริหารด้านกีฬาของ Siamsport นะครับซึ่ง นับจากนี้ก็เป็นมิติใหม่ของวงการกีฬาด้วยเช่นกันสำหรับแบรนด์เสื้อใหม่ นะครับแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็อยากจะ ให้เวลากับทีมให้มากที่สุดทุกคนจะได้เห็น เสื้อแข่งใหม่จะเห็นทีมชุดใหม่ของโค้ชอเล็กซานเดอร์กามา นะครับแล้วก็ต้องสิ่งที่ลืมไม่ได้คือ ฝาก ผลงานของทีมนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองทุกท่านนะครับ
อายุ 29 ปี ส่วนสูง 182 เซนติเมตรนะครับ เกิดในฟอร์กานาประเทศอุซเบกิสถานครับ เติบโตที่นั่นก่อนจะไปค้าแข่งกับ